สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพง ผ่านเลาะนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ สวนยางนะคะพี่น้อง ก็ ถึงเวลา นะ ถึงวัน ที่จะเก็บขายจริงๆแล้วนะ ก็อยู่กับน้องไอเดียนะ แล้วก็อยู่กับพ่อมาต่อยนะคะ ให้แม่เข็นบ่ สองพ่อลูกกำลังเก็บยาง เข็นล้อนะ ไปลักล้อใครมาเนี่ย ล้อเข็นย่าย่าหนิงอืม ไอเดียก็เป็นคนเข็นล้อมะแม่เข็นให้
จบเลย
เอ้า พ่อไม่ได้ถือมาบ่ ไปไปเอาลูก เอาเข็นล้อนะไปทางหลังบอกแกเอาบ่ แล้วก็เข็นล้อด้วยนะพี่น้อง ได้สี่ห้าก้อน ก้อนก็จะเล็กๆนะ ไม่ได้ไม่ได้เต็มถ้วยนะคะ นึก เท่ากับเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
เหนียวเนาะ เอาลงไปไหมนี่ ไม่ต้องเอาลงไปหรอกเนาะ
มา
เอาสันดึงไป
เราเก็บมันก่อน
บอกเอาสันเก็บ น้ำเลี้ยงมันก็จะน้อยหนึ่งนะคะ โอ้ได้พอสองกระสอบบ่เนาะพี่น้อง กิโลละเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ
หอมเงิน
หลังจากไปพาลูกๆไป ช้อปปิ้งมาเมื่อวาน ก็หมดเงินไปพี่น้อง ก็มาหาเงินต่อ <laughs> แม่บอกว่าให้เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้าแถวนี้อีก วันนี้สองพ่อลูกใส่เสื้อเขียวเหมือนกัน เราสั่งมาเป็น สิบตัวนะพี่น้อง ก็ตัวละสองสี มีสีเทาสีเขียวสี กลม แล้วก็สีน้ำเงิน บางถ้วยก็เท่าเบอร์เกอร์ เอาทิ้งทำไมอ่ะนะ
อย่างนี้เนาะ
อืม ดึงล้อมือเดียวพี่น้อง
ไม่ได้ใส่ถุงมือเลย
มาถึงไร่ถึงสวนแล้วปวดท้องเลยได้เนี่ย เท่าเบอร์เกอร์ บางอันก็เท่าคุกกี้ อ๋อเดี๋ยวก็พร้อม เอาดึงขึ้นทำไมลูกแขนเสื้อนะเอาลง มันยากบ่ ในเดียวก็ไปเอาเหล็ก แกะยางก้นถ้วย โอ้ดึงยากนะจนนั่งนะพี่น้อง สองพ่อลูกเป็นคนแกะนะ แม่เป็นคนเข็นล้อ โอ้ อันนี้ได้หลายชั้นแถเนาะไอเดีเดี๋ยวรอพ่อก่อนพ่อเอาต้นนั้นนะนะ เอาไปซ้ายขวาเลย วันนี้เล่นขี้พี่น้อง ก็เริ่มได้เยอะแล้วแหละ น่าจะครึ่งกระสอบได้หรือยังก็ไม่รู้ ได้สักสองกระสอบสามกระสอบก็ยังดีนะพ่อนะ ถ้าฤดูฝนนี่บ่าวปุ้ยบอกได้กี่กระสอบนะ ฮะ ได้แปดกระสอบนะพี่น้อง มันแน่นนะพอมาต่อยจนได้ขบแข้วขบคางใส่ แถมโดนตีตาอีก
เวลาที่เพิ่นเพิ่นมาโจกเป็นทาน้องขึ้นมาเก็บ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 เอาเลย
อ่าเธอลุงนี่จกอีกลุงนี่ไม่ได้โหมลำได
เนี่ยนี่อะไรจะเอียงไหนนี่
มันหนักแล้วเนาะ โอ้หนักอยู่ได้เนี่ยมันไปอยู่ข้างหน้าหมด
เดี๋ยวครั้งครั้งหน้า ยิบหน้าพ่อจะขึ้นมาแกะ
เดี๋ยวรอ เออเก็บเก็บเก็บใส่นู่นเลย
โอ้ไอเดียก้อนใหญ่เลยพี่น้องตัวนั้น ต้นออกเยอะก็เยอะนะ เอากระโปะไว้เออเอาถ้วยไว้เด้อ โอ้ก้อนใหญ่เลยน่าจะได้ สักหนึ่งโล
จกเนาะ
เอาโลดลูก อืม
มาเลย
เอาโลด ไม่ให้ต้องค้างในถ้วย มันจกไม่ได้ลูกว่านะไปไหม อ่ะนะอย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเรานะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ